ลองเล่น Channel สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาตอบข้อสงสัยเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่เมื่อวานเราลงคลิปไปนะครับสำหรับการร่วมกิจกรรมดีๆจากทาง TikTok เชิญเพื่อนดาวน์โหลดแอป TikTok ได้รับเงินสูงสุดถึง สองพันห้าร้อย บาทนะครับ หลายคนก็มีข้อสงสัยนะครับ หลังจากที่เพื่อนดาวน์โหลดแอป TikTok จากลิงก์ที่เราส่งให้แล้วทำไมถึงไม่มีช่องสำหรับใส่รหัสเชิญเพื่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตอบข้อสงสัยแล้วก็วิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นกันนะครับ โอเคถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย โดยปกติแล้วนะครับ หลังจากที่เพื่อนดาวน์โหลดแล้วก็สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราเข้ามาที่หน้าเหรียญรางวัลตรงนี้นะครับ ก็จะมีช่องสำหรับใส่รหัสเชิญเพื่อนประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีช่องนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เข้าแอป TikTok เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดไปที่เมนูฉันด้านล่างตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปที่หน้าเหรียญรางวัลตรงนี้ ให้เพื่อนๆทำการแคปหน้าจอเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นก็กลับมาที่หน้าโปรไฟล์เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นให้กดไปที่ สาม ขีดมุมบนตรงนี้นะครับ และเพื่อนๆก็เลื่อนหาคำว่ารายงานปัญหานะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆเข้าไปที่เมนู Live การชำระเงินและรางวัลตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วคลิกเข้าไปที่เมนูการชำระเงินและรางวัลนะครับ แล้วก็เลือกเมนูรายงานปัญหาอื่นๆตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วกดที่ต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเพิ่มรูปภาพที่เราแคปหน้าจอเอาไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่เราแคปหน้าจอเอาไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ หลังจากนั้นก็กดตกลงได้เลย หลังจากนั้นก็รออัปโหลดรูปภาพสักครู่ครับ โอเค หลังจากนั้นให้เพื่อนๆพิมพ์ข้อความรายงานปัญหานะครับ ให้เพื่อนๆใส่ข้อความคำว่าไม่มีช่องสำหรับใส่รหัสเชิญเพื่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดไปที่ปุ่มรายงานได้เลยนะครับ หลังจากนี้ก็รอให้แอปพิจารณาว่าเราจะสามารถใส่รหัสเชิญเพื่อนได้หรือไม่นะครับ ข้อสังเกตสำหรับการใส่รหัสเชิญเพื่อนนะครับ หลังจากที่เพื่อนดาวน์โหลดจากลิงก์ที่เราส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการสมัครสมาชิกใส่ข้อมูลส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การที่จะใส่รหัสเชิญเพื่อนได้นะครับ ก็จะมีเงื่อนไขอยู่ สอง ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือเพื่อนต้องดาวน์โหลดแอป TikTok จากลิงก์ที่เราส่งให้นะครับ และข้อที่สองก็คือมือถือเครื่องที่จะดาวน์โหลดแอปนะครับ ต้องไม่เคยดาวน์โหลดแอป TikTok มาก่อนด้วยนะครับ ถึงจะสามารถใส่รหัสเชิญเพื่อนในเครื่องนั้นได้นะครับ ใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ